สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรางคนา ไชยแดง รหัสนักศึกษา 65121112005 วันนี้จะมานำเสนอโครงงานสุนทรียภาพของชีวิตที่ได้หัวข้อว่า จิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรม ถ้าอยากรู้เราไปดูกันเลย
เรามาดูผลงานชิ้นแรกกันเลยดีกว่าก็คืองานจิตรกรรม ผลงานชิ้นนี้มีชื่อว่า Iris เป็นภาพวาดสีน้ำมันที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีคศ 1889 เป็นผลงานของคุณวินเซนต์แวนโกะซึ่งสร้างสรรค์ขึ้นมาเมื่อตอนที่คุณวินเซนต์แวนโกะเข้ารับการรักษาบำบัดจิตที่สถานจิตเวชแซงเรมี จากภาพในตอนนั้นที่คุณแวนโกะได้มาถึงสถานจิตเวชในเวลานั้นดอกไม้ก็จะบานสะพรั่งอยู่ในสวนเล็กๆกลางแจ้ง ถ้าสังเกตจากรูปดีๆนะคะ ก็คือว่าดอกไอริสแต่ละดอกเนี่ยจะมีกลีบรูปร่างรูปทรงที่มีลักษณะแตกต่างกัน แต่ถ้าสังเกตอีกรอบนึงจะมีเพียงแค่ดอกเดียวเท่านั้นที่แตกต่างจากสีอื่น ผลงานชิ้นนี้ที่บิมหยิบขึ้นมาเพราะบิมรู้สึกว่ามันเป็นศิลปะและธรรมชาติทำให้จิตใจสงบ เพราะว่าบิมสังเกตจากภาพนะคะก็คือ มีสีน้ำเงินที่เด่นชัด ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกสงบ เมื่อมองภาพไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับเราได้ไปอยู่ในสวนกลางแจ้งตรงนั้นนั่นเองค่ะ และคุณวินเซนต์แวนโกะได้กล่าวชื่นชมธรรมชาติว่า There is nothing more beautiful than nature early in the morning ซึ่งแปลว่าไม่มีอะไรที่งดงามไปกว่าธรรมชาติในยามเช้านั่นเองค่ะ และภาพนี้นะคะจะถูกตั้งขึ้นอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เจพอเกตตีที่ลอสแองเจลิสประเทศแคลิฟอร์เนียนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูงานประติมากรรมกันเลยดีกว่า ผลงานชิ้นนี้นะคะ มีชื่อว่าชีวิตและศรัทธาค่ะ เทคนิคการหล่อก็คือหล่อแบบโลหะค่ะ เป็นผลงานของคุณเขมรัตน์กองสุข เป็นประติมากรรมลอยตัวที่ผู้ทำเนี่ยสื่อออกมาว่าใช้จินตนาการและความรู้สึกของเขา ในการถ่ายทอดผลงาน และเห็นได้ชัดเลยก็คือว่า รูปร่าง รูปทรง ที่มีรูปแบบตามความรู้สึก ความประทับใจที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสชื่นชม ซาบซึ้งในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ และจากภาพนะคะที่บิมหยิบงานประติมากรรมชิ้นนี้ เพราะบิมรู้สึกว่าภายนอกเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่งานประติมากรรมธรรมดา แต่จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราเข้าได้ไปดูใกล้ๆ หรือสัมผัสมันใกล้ๆ มันอาจจะมีอะไรพิลึกดูน่าสนใจมากกว่านี้แน่นอนค่ะ เรามาชมงานสถาปัตยกรรมกันเลยดีกว่าค่ะ งานสถาปัตยกรรมนะคะ บิมหยิบมาเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะแยะเลยบิมเลยเลือกเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนั่นเองค่ะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจะอยู่ในที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ยจะเป็นสถาปัตยกรรมอันนึงที่ดังและก็เป็น unseen ในสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยก็ว่าได้ค่ะ เนื่องจากบริเวณวัดนี้นะคะ มีความงดงามสูงใหญ่มีศิลปะร่วมสมัยที่ตกแต่งด้วยแผ่นกระเบื้องเอยถ้วยชาม หินสี ที่มีสีสัน colorful ค่ะ แล้วก็มีมหาวิหารพระพุทธเจ้า 5 องค์ ที่ตั้งอยู่บนฐานดอกบัว มีขนาดใหญ่สีขาว ซึ่งวัดนี้นะคะจะถูกสร้างขึ้นในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ ซึ่งที่บิมหยิบสถาปัตยกรรมชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ เพราะบิมรู้สึกว่าในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีสถาปัตยกรรมเยอะแยะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหยิบสถาปัตยกรรมจากต่างประเทศค่ะ ซึ่งที่บิมหยิบขึ้นมาวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ย เพราะว่ามันเป็นวัดที่ดังค่ะ และก็มีสีสันสะดุดตาดูน่าสนใจ มีประติมากรรมสถาปัตยกรรมที่รู้สึกว่าดูแล้วเป็นสีสันสดใสค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับงานจิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรมที่บีมนำเสนอไปในครั้งนี้ งานของคุณวินเซนต์แวนโกะเนี่ยมีอีกเยอะแยะมากมาย สามารถไปหาดูเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนงานประติมากรรมและงานสถาปัตยกรรม ไม่จำเป็นต้องไปหาในต่างประเทศเลยค่ะ ในไทยเนี่ยก็มีเยอะแยะเลย ที่บีมยกมาเนี่ยก็คือชีวิตและศรัทธา และวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วค่ะ นอกจาก 2 อันนี้นะคะ ยังจะมีสถานที่อื่นและงานประติมากรรมอื่นอีกเยอะแยะเลยค่ะของประเทศไทย และวันนี้บีมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย